หายโรคหรือไม่ขึ้นอยู่กับความเชื่อจริงหรือ ข้อเท็จจริงก็คือว่าฤทธานุภาพของพระเจ้าทำให้หายโรคได้ตรงนี้เราไม่สงสัย แต่ก็ไม่ใช่ทุกกรณีนะครับที่มีความเชื่อแล้วจะต้องหายโรค อย่างพระเยซูเนี่ยพระองค์อธิษฐานถึง3ครั้งครับให้ถ้วยแห่งความทุกข์นั้นเลื่อนไปแต่พระเจ้าก็ไม่ได้เลื่อนถ้วยนั้น เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าก็คือการสิ้นพระชนของพระเยซูคริสต์เป็นเหตุให้ช่วยผู้คนเป็นอันมากให้มาถึงพระเจ้าได้และพระเยซูคริสต์ก็ยอมตามนั้น อาจารย์เปาโลอธิษฐานขอถึง3ครั้งให้หนามออกจากตาของท่าน แต่พระเจ้าก็ไม่ประทานให้ เพราะสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าก็คือท่านได้เรียนรู้เรื่องความถ่อมใจรู้ว่าความอ่อนแอของท่านมีที่ไหนฤทธิ์ของพระเจ้าก็มีเต็มขนาดที่นั่น ผลก็คือท่านเป็นผู้นำการประกาศข่าวประเสริฐมากมายในประวัติศาสตร์ของคริสตจักร พี่น้องครับหน้าที่ของเราคืออธิษฐานขอด้วยความเชื่อ หายขอบคุณพระเจ้า ถ้าไม่หายก็อธิษฐานต่อไปด้วยความเชื่อมั่นในความดีและพระเมตตาของพระเจ้า แต่ถ้าพระเจ้ามีประสงค์ให้เราได้รับในสิ่งที่ดีกว่ายิ่งใหญ่กว่า ก็ขอให้เป็นไปตามน้ำพระทัยของพระองค์นั้น เรามีชีวิตอยู่บนโลกนี้ก็ประมาณ 80-90 ปี ยังไงเราก็ต้องจากไปอยู่ดี เพราะร่างกายนี้ยังไงก็ได้รับผลกระทบจากความบาปและความเสื่อมโทรมของโลกนี้ แต่พระเจ้าเตรียมสิ่งที่ดีกว่านั้นมากครับ นั่นก็คือชีวิตนิรันดร์ที่เตรียมไว้สำหรับผู้เชื่อทุกคน ขอพระเจ้าอวยพร